คนวันเสาร์ค่ะ ในช่วง เจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างค่ะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ ราชาถือถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ แปดดาบค่ะ คนวันเสาร์นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงกุมารกุมารีไว้นะคะ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณขอไว้นะคะ หรือว่าคุณหวังไว้เนี่ยค่ะ เขาจะช่วยคุณนะคะ ให้คุณสมหวังนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เลี้ยงนะคะ คุณอาจจะมีโชคกับเด็กนะคะ ที่ไม่เกิน สิบสอง ปีนะคะ และในช่วงเวลานี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะให้ความ เอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณติดขัดนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณมีปัญหานะคะ เขาก็จะเข้ามาช่วย support คุณนะคะ หรือว่าให้คำแนะนำที่ดีกับคุณค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเข้ามารอบด้านนะคะ หรือว่ามีงานเข้ามาเยอะแยะนะคะ ทุกทิศทุกทางนะคะ ก็ต้อง ตั้งใจ ตั้งสติกันดีๆกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะ ยิ่งมันเข้ามาเยอะเนี่ย ปัญหาก็เข้ามาเยอะด้วยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก มืดมนหรือว่ารู้สึก ทำไม เราต้องรับภาระอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยนะคะ หรือทำให้จิตใจคุณรู้สึก ท้อแท้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรา จัดการมันได้นะคะ จัดการมันในทาง จัดระเบียบ ให้มัน ทำก่อนหลังได้เนี่ย มันจะสามารถทำให้คุณนะคะ ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะคะ ก็ขอให้คนวันเสาร์ทุกคนนะคะ โชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ